สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาคุยถึงเรื่องของ การแพทย์แผนไทยกันต่อนะครับ มีหลายท่านก็ถามมาว่าหมอพิเชฐเนี่ยเรียน แพทย์แผนปัจจุบันมาแล้วมาเรียนแพทย์แผนไทยได้ยังไง ผมเองก็อยากจะ นำมาเล่าให้กับ ทุกท่านเผื่อจะมีความสนใจ แล้วก็อยากจะไปเรียนเป็นแพทย์แผนไทยบ้าง ผมจบแพทย์เชียงใหม่ แล้วก็ทำงานอยู่ โรงพยาบาลอำเภอ แล้วก็ได้ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลบ้านตาก แล้วตอนนั้นก็สนใจว่าเราอยากจะเปิดบริการการแพทย์แผนไทยขึ้นที่โรงพยาบาลบ้านตาก แล้วก็พอดีต้องไป ช่วยงานของวิทยาลัยชุมชนตาก ซึ่ง ก็มีการจัดการเรียนการสอนสาธารณสุขและด้านการแพทย์แผนไทย ก็เลยตัดสินใจ ที่จะไปเรียนการแพทย์แผนไทยให้ชัดเจนขึ้นของอะไรบ้าง ก่อนที่จะมี พระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แพทย์แผนไทยดูแลโดยพระราชบัญญัติประกอบโรคศิลปะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีคณะกรรมการวิชาชีพ การแพทย์แผนไทย และคณะกรรมการวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ เป็นคนที่จะดูแลอยู่ การเรียนรูปแบบเดิม ซึ่งก็จะกำหนดเป็นระบบกอไก่ ขอไข่ ขอควาย กอไก่ก็คือเรียนในระบบฝากตัวเป็นศิษย์กับครูแพทย์แผนไทย ที่ได้รับการอนุญาต จากคณะกรรมการวิชาชีพให้สามารถเป็นครูแพทย์แผนไทยได้ ส่วนขอไข่ ก็จะเป็นการ เรียนในระดับปริญญาตรีสาขาการแพทย์แผนไทย ส่วนคอควายก็จะเป็นแพทย์พื้นบ้านที่มีความรู้ความเข้าใจมีประสบการณ์และก็ผ่านการประเมิน จาก คณะกรรมการวิชาชีพได้เป็นแพทย์แผนไทยในสาขาเวชกรรมไทย แต่พอมี พระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยขึ้นมา รูปแบบของคอควายก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยสาขาการแพทย์พื้นบ้าน ส่วนกอไก่ปรับจากระบบการฝากตัวเป็นศิษย์เป็นระบบการเรียนในสถาบันหรือสถานพยาบาลที่มี ครูแพทย์แผนไทยที่มีคุณสมบัติตามที่สภาการแพทย์แผนไทยกำหนด แล้วก็สถาบัน ที่จะเปิดการเรียนการสอนในระบบกอไก่ก็ต้องได้รับการอนุมัติ จากสภาการแพทย์แผนไทย ส่วนขอไข่เป็นระบบการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ก็จะมารวมกันอยู่สองผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยและผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ก็จะเป็นเรียนในระดับปริญญาตรี การแพทย์แผนไทย หรือปริญญาตรีการแพทย์แผนไทยประยุกต์ การเรียน เป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนในระบบที่เปิดโอกาสให้กับคนทุกกลุ่มนะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็สอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยได้ แล้วผมอะเรียนยังไง ผมก็ เรียนแพทย์แผนไทยทั้งระบบกอไก่ และระบบขอไข่ ในระบบกอไก่ผมก็เรียนตั้งแต่ก่อนที่สภาวิชาชีพจะออกมาเป็นการเรียนโดยระบบฝากตัวเป็นศิษย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรพิษณุโลกก็มีการรวบรวมครู ที่สามารถรับมอบตัวเป็นศิษย์ในสาขา เวชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทย การนวดไทย และเภสัชกรรมไทย แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนโดยดึงเข้ามาสู่ชั้นเรียนด้วย แล้วก็ให้เป็นประกาศนียบัตรระยะสั้นผมก็ไปสมัครแล้วก็ได้มีการฝากตัวเป็นศิษย์การนวดไทยกับท่านอาจารย์ประเสริฐอัตโตหิต การผดุงครรภ์ไทยกับอาจารย์องค์อาจพงโนรี เวชกรรมไทย กับอาจารย์ประธานพลทอง ด้านเภสัชกรรมไทยกับอาจารย์สุสาครคุ้มเที่ยง หลังจากนั้นผมก็ไปสอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ด้านเภสัชกรรมไทยได้ผดุงครรภ์นวดไทยและเวชกรรมไทยก็ยังไม่สามารถสอบได้ ตอนหลังผมก็สอบได้ใบด้านการผดุงครรภ์ไทยในระบบกอไก่ ก็ยังเป็นผลสืบเนื่องมาจากรับฝากตัวเป็นศิษย์ก่อนที่จะมีสภาวิชาชีพ หลังจากนั้นผมก็เรียนปริญญาตรีการแพทย์แผนไทย ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจนจบก็ได้ศิษย์ในระบบขอไข่ไปสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยด้านการนวดไทยและด้านเวชกรรมไทย ก็ได้ครบสี่ใบในระบบการเรียนแบบกอไก่และขอไข่ ส่วนระบบคอควายเนี่ย เราต้องเป็นแพทย์ พื้นบ้านหรือเป็นหมอพื้นบ้านสิบปีแล้วก็ได้รับการยอมรับในชุมชน แล้วก็ขึ้นทะเบียนหมอพื้นบ้าน กับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และหลังจากนั้นก็ต้องเข้าสู่ระบบการประเมินเพื่อจะเป็น แพทย์แผนไทยที่มีใบประกอบวิชาชีพ ด้านการแพทย์พื้นบ้านไทยผมก็ไม่ได้ไปเรียนทางด้านนี้ ก่อนที่เราจะรู้ว่าปัจจุบันเราเรียนยังไงเนี่ยเราก็ไปดูว่าแต่ก่อนนี้เขาเรียนกันยังไงนะซึ่งการเรียนแพทย์แผนไทยในอดีตเนี่ยก็เริ่มต้นในขั้นที่หนึ่งก็คือ การรับฝากตัวเป็นศิษย์ไทยในสมัยก่อนจะรับลูกศิษย์เนี่ยอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนคุ้นเคยแต่ก็อาจจะเป็นคนอื่นได้โดยก็ เข้ามาฝากตัวเป็นศิษย์กับครูหมอ และหลังจากนั้นก็อาจจะต้องมาช่วยทำงานบ้านช่วย ทำไร่ไถนาผ่าฟืนทำอะไรพิสูจน์ตัวตนให้ครูบาอาจารย์เห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีอัธยาศัยใจคอดีมีความขยันขันแข็งมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครูแต่ละท่าน กับลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในขั้นที่หนึ่งศึกษาเรียนรู้อุปนิสัยใจคอเนี่ยยาวนานไม่เท่ากัน บางคนอาจจะปีเดียวครูเห็นแววครูเห็นว่าเนี่ยเป็นคนที่ดีครูก็อาจจะเริ่ม ค่อยๆสอน วิชาความรู้ทางด้านการแพทย์ในขณะที่บางคนครูอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ใจในการที่จะดูอุปนิสัยใจคอนานหน่อยอาจจะเป็นสามปีห้าปีก็แล้วแต่อันนี้ก็ไม่มีกฎเกณฑ์กติกาที่กำหนดชัดเจน ขั้นที่สองเมื่อครูรับเป็นศิษย์แล้วเนี่ย ครูก็จะเริ่มสอนเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านเภสัชกรรมไทยก่อน โดยการที่จะให้ลูกศิษย์เนี่ยได้เรียนรู้จักสมุนไพรที่นำมาใช้เป็นยาต่างๆคุณสมบัติการเก็บการปลูกการดูแลเพราะสมัยก่อนเนี่ย อาจจะต้องปลูกไว้เองที่บ้านหรือออกไปเก็บยาตามป่าตามเขาเทคนิคการเรียนรู้การแยกแยะสมุนไพรนี่ก็จะมีความสำคัญ อันนี้ก็ใช้เวลายาวนานแตกต่างกันไปในแต่ละคนเช่นกันพอขั้นที่สามเนี่ย ก็จะเริ่มเรียนพระคัมภีร์ของแพทย์ตัวผู้ป่วยเรื่องของโรคเรื่องอะไรต่างๆตามพระคัมภีร์ต่างๆที่มีการสอนสืบทอดกันมาในแต่ละสำนักในแต่ละครูขั้นที่สี่ฝึกวิเคราะห์ โรคกับครูก็จะต้องมาช่วยครูเวลาครูตรวจรักษาคนไข้หรือเวลาครูออกไปเยี่ยมคนไข้ตามบ้านไปตรวจรักษาตามบ้านก็ต้องถือร่วมยาติดตามครูไปทำนองครูพักลักจำนะครูก็เมตตาอบรมสั่งสอนเติมให้ว่าอ๋อคนไข้คนนี้นะเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ก็เป็นการเรียนรู้อันนี้ก็คล้ายๆการเรียนแบบราววอร์ดแพทย์แผนปัจจุบันที่เขาเรียนกันอยู่ณวันนี้ครับว่ามีคนไข้นอนอยู่ในหอผู้ป่วยอาจารย์ก็จะให้ลูกศิษย์เดินตามไปดูแลผู้ป่วยด้วยแล้วก็ สอบถามการวิเคราะห์วินิจฉัยโรคสอบถามการรักษาโรคลักษณะก็คล้ายๆกันสมัยก่อนก็เรียกว่าต้องเป็นภาระในการถือร่วมยาหรือในการไปเก็บยาช่วยครูในการทำยาขั้นตอนที่ห้าก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็ถือว่าสามารถที่จะรักษาโรคได้เองซึ่งก็ถือว่าจบหลักสูตรเลยไม่มีการประเมินแบบไม่มีการสอบ final ไม่มีการสอบแต่จะเป็นการประเมินโดยครูผู้สอนเองว่าลูกศิษย์คนนี้สามารถที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยได้ไม่มีการมอบประกาศนียบัตรไม่มีใบปริญญาทั้งนั้นแต่ครูรู้ว่า ลูกศิษย์คนนี้ สามารถที่จะไปเป็นแพทย์ได้แล้วอดนึกถึงเรื่องเล่าสมัยโบราณไม่ได้ที่เกี่ยวกับบรมครูแพทย์ ชีวกโกมารภัจบางท่านก็อ่านชีวกะโกมารภัจเนี่ย ตอนที่ท่านไปเรียนที่สำนักตักกศิลา จนครูมั่นใจว่าลูกศิษย์เรียนจบแล้วนะ นะก็มีหลายคนนะไม่ใช่มีคนเดียว ก็จะคล้ายๆจะเป็นการสอบวัดความรู้ขั้นสุดท้ายก่อนให้ลูกศิษย์ออกไป ประกอบอาชีพแพทย์ ก็เรียกลูกศิษย์มาสั่งการว่า อ่ะให้ไปในป่านะแล้วก็เดินไปหาต้นไม้ที่ ไม่สามารถนำมาทำยาได้ ลูกศิษย์คนอื่นๆก็ไปไม่เท่าไหร่เขาก็เก็บมาได้แล้ว หมอชีวกโกมารภัทรเนี่ยไปตั้งนานฮะหายไปนานพักใหญ่จนครูเอ๊ะลูกศิษย์หายไปไหนมานานพอสมควรแล้ว ก็กลับมา ร้องห่มร้องไห้เข้ามากราบครูแล้วก็บอกว่าครูครับ ผมน่าจะจบเป็นหมอไม่ได้แล้ว เพราะที่ครูสั่งให้ไปหาต้นไม้ที่ไม่สามารถเอามาทำยาได้เนี่ยผมหาไม่ได้เลยสักต้นเลย ครูก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเจ้านี่เก่งมากแล้วล่ะ จบละ เป็นแพทย์ได้ละนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเกี่ยวกับประวัติชีวิตของบรมครูชีวกโกมารภัทรแล้วถ้า เราสนใจที่จะเรียนแพทย์แผนไทยณพศนี้อะไม่ต้องไปย้อนอดีต ถ้าอยากเรียนแพทย์แผนไทยจะทำยังไงดี จะไปเรียนที่ไหนดี การเรียนแพทย์แผนไทยเรามีระบบ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอควายนี่คงจะยากนิดหนึ่ง เพราะว่าเราต้องไปเรียนกับหมอพื้นบ้านและปฏิบัติตัวเป็นหมอพื้นบ้านอย่างน้อยสิบปี จนได้รับการยอมรับเชื่อถือจากชุมชน แล้วก็ผ่านการประเมิน แล้วก็มาประเมินเป็น แพทย์แผนไทยด้านการแพทย์พื้นบ้าน แต่ที่เป็นไปได้มากที่สุดแล้วก็สะดวกต่อคนรุ่นใหม่ ในการเรียนรู้ก็คือในระบบกอไก่และขอไข่ ในระบบขอไข่ก็จะมี การเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย ที่เปิดสอนระดับปริญญาตรีเท่านั้น จะต้องผ่านการประเมินจากสภาการแพทย์แผนไทยให้เป็นสถาบันที่ จัดการศึกษาปริญญาสาขาการแพทย์แผนไทย ตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม แห่ง ล่าสุด ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ตอนนี้มีที่เรียนปริญญาตรี สาขาการแพทย์แผนไทยถึง ยี่สิบสาม แห่ง รายชื่อก็จะขึ้นให้ดูตามจอ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของสภาการแพทย์แผนไทยได้ ขอไข่อีกประเภทหนึ่งก็คือ การเรียนการสอนปริญญาตรี สาขาการแพทย์แผนไทย ประยุกต์แต่ปริญญาตรีอย่างเดียวเลย แล้วก็เรียนในมหาวิทยาลัยที่ได้รับการอนุมัติจากสภาการแพทย์แผนไทยเท่านั้น ณ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีสถาบันหรือมหาวิทยาลัยที่เปิดการเรียนการสอนและได้รับการอนุมัติจากสภาการแพทย์แผนไทยทั้งหมด สิบสาม มหาวิทยาลัย กลุ่มขอไข่เนี่ยเป็นระดับปริญญาตรีเนี่ยก็คงจะอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าหลายสถาบันต้องไปเรียนในชั้นเรียนตามกำหนดครบเลย เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานแล้ว นะคนที่ประกอบอาชีพอย่างอื่นแล้ว แต่อยากจะเป็นแพทย์แผนไทยอยากจะมีความรู้เสริมทางด้านนี้จะไปเรียนเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบาก สำหรับคนที่ มีงานมีการทำแล้ว แต่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมและอยากเป็นแพทย์แผนไทย อีกวิธีหนึ่งที่จะเข้าได้ก็คือในระบบกอไก่ จะมี สถาบันหรือสถานพยาบาล ที่สภาการแพทย์แผนไทยอนุมัติ ให้สอนแพทย์แผนไทยได้ แบ่งออกเป็นสี่สาขา หรือสี่ด้าน คือเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทย และการนวดไทย โดยสถาบันแต่ละแห่งอาจจะสอนครบทั้งสี่ด้าน หรืออาจจะสอนเฉพาะด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ เช่น ผดุงครรภ์ไทยจะเรียนหนึ่งปี เภสัชกรรมไทย นวดไทยเรียนสองปี เวชกรรมไทยเรียนสามปี ขณะนี้ครับมีที่ที่จะเปิดให้ เรียนการแพทย์แผนไทยในระบบกอไก่ ระบบนี้จะไม่มีปริญญา อาจจะได้เป็นเกียรติบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตรก็แล้วแต่ ตอนนี้มีถึง เก้าสิบสี่ แห่ง ซึ่งท่านก็สามารถที่จะไปเลือกดูรายชื่อสถานที่จัดการเรียนการสอนทั้ง เก้าสิบสี่ แห่ง แล้วก็ไปดูว่าในจังหวัดที่ท่านอยู่เนี่ยมีไหม เพราะการเรียนในจังหวัดที่เราอยู่ก็จะเดินทางสะดวก นะการเข้าถึงการโรงเรียนไปโรงเรียนโน่นโรงเรียนนี้ก็ การไปทำกิจกรรม ก็จะสะดวก การจัดการเรียนการสอน ทีนี้ ถ้าจะบอกว่าที่ไหนเก่งหรือไม่เก่งกว่ากันเนี่ยผมคงไม่สามารถบอกได้ แต่ละท่านก็ลองไปดูข้อมูลระบบการเรียนการสอนรุ่นพี่รุ่นต่างๆที่มีคนจบไปว่าเรียนที่นั่นที่นี่เป็นอย่างไร ก็สามารถใช้ประกอบการตัดสินใจได้ ก็เป็นการเปิดช่องให้สำหรับคนที่สนใจที่จะเป็นแพทย์แผนไทย สนใจที่จะเรียนรู้หลักการของสมุนไพรทางการแพทย์แผนไทย เรียนรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวหรือนำไปใช้ประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนโดยการสอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย สามารถที่จะเปิดคลินิก หรือสามารถที่จะทำงานในสถานพยาบาลเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนด้วยศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทยได้ ติดตามเรื่องราวดีๆทางการแพทย์แผนไทย ทางสมุนไพรและสุขภาพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ สวัสดีครับ